จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้า Apple เปลี่ยน CEO ช่วงนี้ชื่อของ John Ternus นะคะกำลังเป็นที่น่าจับตามองสุดๆ เพราะว่ามีรายงานจากมาร์ค เกอร์แมนอีกแล้วนะคะ แห่ง Bloomberg ว่าเขาอาจจะเป็น CEO คนต่อไปของ Apple ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวที่พูดกันมานานแล้วล่ะค่ะว่าต่อคิวจากทิมคุกเนี่ยต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ซึ่งตอนนี้พี่ทิมแกก็อายุ 65 ปีแล้วจะเรียกพี่ก็ยังยากเลยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ Apple กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ เนื่องจากผู้บริหารระดับสูงหลายคนเริ่มทยอยลาออก ในขณะที่ทิมคุกเองค่ะ ก็ส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับแผนการเกษียณอายุ ถ้าทิมคุกเองนะคะ ลงจากตำแหน่งจริง เขาอาจจะย้ายไปดำรงตำแหน่งประธานบริษัทแบบเดียวกันกับเจฟ เบซอสที่ Amazon หรือบิล เกตส์ที่ Microsoft ก็เป็นไปได้ ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนคาดการณ์ค่ะว่าเจฟ วิลเลียม ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการจะเป็นตัวเต็ง CEO คนต่อไป แต่ล่าสุดเจ้าตัวประกาศเกษียณตัวเองไปแล้วค่ะภายในสิ้นปีนี้ นั่นทำให้หนึ่งในคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ต้องจับตาและมองจริงๆนะคะ ก็คือ John Ternus ค่ะ รองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ เขาดูแลตั้งแต่ iPhone iPad ไปจนถึง Mac Bloomberg ระบุว่าเขาคือตัวเต็ง CEO คนต่อไปของ Apple แถมตอนนี้นะคะ Ternus ปัจจุบันอายุ 50 ปี เท่ากับตอนที่ทิมคุกขึ้นเป็น CEO Apple ในปี 2011 ซะด้วยสิโอ้เขาเรียกว่าวัยกำลังเหมาะค่ะ ลองย้อนไปดูกันหน่อยนะคะว่า John Ternus นั้นมีประวัติที่น่าสนใจยังไงบ้าง ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์หลักแทบทุกชิ้นใน portfolio ปัจจุบันนะคะของ Apple เป็นฝีมือของวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ของเขาทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Mac ไปจนถึงอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Watch หรือว่า AirPods ค่ะ คุณ John Ternus เนี่ยจบมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในปี 1997 สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เป็นทั้งนักเรียนเก่ง นักกีฬาว่ายน้ำดีเด่น หลังเรียนจบเขาเริ่มงานกับบริษัท Virtual Research System ซึ่งทำเทคโนโลยี VR ตั้งแต่ยุค 90s เรียกว่าสัมผัสและคลุกคลีกับวงการเทคโนโลยีล้ำๆตั้งแต่ตอนเริ่มต้นอาชีพเขาเลยค่ะ เขาก็ทำงานเกี่ยวกับชุดหูฟัง VR ประสบการณ์การทำงาน 4 ปีทำให้เทอร์นัสเนี่ยสัมผัสกับเทคโนโลยีจอแสดงผลที่ล้ำๆ interface เลิศๆระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เขาบอกว่าแบบมันทรงคุณค่ามากๆเลย ต่อการพัฒนาหรือไอเดียที่ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆ คุณเทอร์นัสเนี่ยก็เข้ามาร่วมจอยทีมออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Apple ตั้งแต่ปี 2001 ซึ่งเป็นช่วงที่ Steve Jobs เนี่ยกำลังกลับมาพลิกฟื้นบริษัทกันอยู่พอดีเลย โดยเทอร์นัสเนี่ยก็เริ่มงานในระดับเริ่มต้นในทีม Mac โดยการรับผิดชอบด้านจอของ Mac ค่อยๆ เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาปี 2013 ค่ะทุกคน เขาได้เลื่อนเป็นรองประธานฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ ดูแล AirPods ดูแล Mac ดูแล iPad มาจนปี 2020 ค่ะทุกคน 7 ปีผ่านไป เขาก็เลยดูแล iPhone แทนแดนริโชที่ย้ายไปคุมโครงการ Vision Pro แล้วก็ปี 2021 ก็ได้รับตำแหน่งรองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์อย่างที่เห็นแล้วค่ะ เรียกว่าหลังๆ เริ่มได้ยินชื่อ Ternus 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 บ่อยๆ นะคะ ในงานเปิดตัวของ Apple ตั้งแต่ iPad Pro 2018 ไปจนถึง iPhone Air โดยล่าสุดสื่อดังอย่าง Bloomberg ก็บอกว่านี่คือสัญญาณในการเตรียมเปลี่ยนถ่ายอำนาจ ต้องบอกว่าเขาได้รับความไว้วางใจค่ะ จากพี่ทิมคุกเป็นอย่างมากนะคะ จนถึงขั้นได้เป็นคนต้อนรับลูกค้า หน้า Apple Store ในช่วงเปิดตัว iPhone 17 ซึ่งโดยปกติจะเป็นหน้าที่ CEO เท่านั้น ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากผู้บริหารระดับสูงของ Apple ตั้งแต่ปี 2019 ที่โจนี่ ไอฟ์แล้วก็ Angela Ahrendts ได้ลาออกจากบริษัทไป Bloomberg นะคะรายงานว่าการเปลี่ยนถ่ายครั้งนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นของการปรับโครงสร้างผู้บริหารครั้งใหญ่ Phil Schiller นะคะก็ยังดูแล App Store และก็อยู่ในงานเปิดตัวสินค้าอยู่นะคะลูก้าเมสตรีอดีต CFO ก็ยังคงดูแลงานด้านอสังหาริมทรัพย์ และก็ระบบ IT ต่างๆ ในขณะที่ฝั่ง AI ของ Apple ค่ะ ก็ดูแล้วแบบสั่นคลอนน่ะคือเขาไปกันถึงไหนถึงกันแล้วนะคะ แต่เนื่องจากจอห์น จีอันนันเดรียซึ่งมาจาก Google ตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ไม่ได้มีบทบาทเดิมแล้ว หลังผลงาน Siri ไม่ค่อยเปรี้ยงไม่ค่อยปร่างเท่าไหร่เท่าที่ควรทำให้ตอนนี้ความรับผิดชอบเรื่อง AI ถูกส่งต่อไปที่คนที่ชื่อว่า Mike Rockwell เดิมดูแล Vision Pro ค่ะ แต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่า Apple อาจจะเปิดรับทีมภายนอกมาช่วยพัฒนา AI เพิ่มด้วยเพราะว่าไม่ทันแล้วจ้า ด้านฮาร์ดแวร์นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจอห์นนี่ ซารูจีนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังชิป A Series แล้วก็ M Series เนี่ย อยู่ระหว่างการประเมินอนาคตตัวเองอยู่ว่าไปไงต่อ เนื่องจากภายใต้การบริหารของเขา Apple ได้เปลี่ยนผ่านจากชิป Intel มาสู่ยุคของ Apple Silicon แปลว่ามีผลงานที่น่าชื่นชมสมบูรณ์ ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่อยู่คนนี้ก็มีพอร์ตนะคะ การเลือกจอห์น เทอร์นัสทำไมเขาถึงเป็นแคนดิเดตที่น่าจะเป็น CEO คนต่อไป คือมันสอดคล้องกับทิศทางของบริษัท Apple ที่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่การสำรวจเทคโนโลยีใหม่ๆ เอาเทคโนโลยีเป็นแกนตั้ง เน้นนวัตกรรมมากกว่าเรื่องการบริหาร เน้นคนจากภายในองค์กรมากกว่าดึงคนภายนอกองค์กรมาอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะคะ เป็นหลักการบริหารที่สำคัญ รวมถึงการเพิ่มหมวดหมู่สินค้าที่สามารถจะดึงยอดขายขึ้นมาได้ นอกจาก iPhone ที่สร้างรายได้ก็คือปัจจุบัน iPhone มันเป็นพอร์ตใหญ่ที่สุดของบริษัทถูกไหมแต่ในยุคต่อไป Apple ต้องกลับมาทำให้โลกตะลึงโลกว้าวอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็น AI ต้องทวงคืนมาให้ได้ Mixed Reality ต้องมาเทคโนโลยี Smart Home ต้องมี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฝังตัวอยู่กับ Apple มาตั้งแต่ยุคแรกๆพัฒนาพอร์ตมาอย่างต่อเนื่องว่ามีสินค้าต่างๆ มีความเข้าอกเข้าใจสินค้ามี DNA ของ Apple จึงก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องขึ้นมารับตำแหน่ง CEO ในรอบนี้ เรื่องนี้สิว่าน่าจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจับตามองข่าวดีๆ แบบนี้เรื่องเทคโนโลยีก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้จากช่อง ceemeagain นะคะ
ซีรู้นะคะว่า ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ